สวัสดีครับกับ Hanamito Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเข้าสู่รายการใหม่นะครับ อันนี้ก็ชื่อ Hanamito เหมือนเดิมนะ แต่ว่าชื่อรายการใหม่นี้ชื่อว่า Come in Server นั่นเองนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนะเรื่องเกี่ยวกับแนะนำเซิร์ฟเวอร์ต่างๆใน Minecraft นะครับไม่เวอร์ชันอะไรต่างๆผมก็จะแนะนำทุกอย่างทุกรายละเอียดทุกแม่งทุกอย่างทุกเข้าทุกซอกทุกมุมนะครับ เอาถึงกันตั้นแบบจนมุมกันเลยทีเดียวนะครับ เอาไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เริ่มแรกนะครับ ที่เราการอัดนะครับ ชื่อว่า Minecraft JingJang นั่นเองหรือตัวย่อว่า MCJJ นะครับ มีเว็บไซต์ของเขานะครับคือ www.mcjj.sytes.net หรือถ้าแปลตรงๆก็สไตล์มั้งน่าจะเก็บมี TS3 ด้วยนะครับ เข้าไปได้เลยนะ ไปช่วยกับพี่ JingJang นะ น่าจะชื่อนี้นะ mcjjstyle.net นะครับ มี Talk Talk ด้วยนะครับ คุยเอาระห่ำเลยทีเดียว ก็เป็น t.garena.th. เงี้ยวเงี้ยวอะไรกันว่าไปนะครับ มาดูได้นะครับ ผมจะทิ้ง IP ไว้ข้างล่างนะครับมีการบอกผู้เล่นด้วยโชคดีมากนะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์นี้มีดีอย่างไรครับ สามารถเปิดปิด TP ได้นะกดดีได้นะครับ TP สามารถกดได้นะครับ คุณสามารถเข้า Ender Chest ตามปกติแล้วครับ ชอบตรงนี้มาก <laughs> แล้วก็เข้าตรงคิดติเส้นไว้นะครับ เป็นการแสดงตัวอย่างของคนนั่นเองครับ โดยจะมีตัวนี้ก็มานะครับ แล้วก็สารแนะนำสถานที่ตรงนี้กันหน่อยนะครับ นี้เป็นพระราชวังนะฮะ พระราชวังชื่อพระราชวัง JingJang นะ น่าจะนะซึ่งเข้าไปก็ไม่มีที่อะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ดิเขาเรียกไงเจ้าของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งเป็น plugin คิตติเซนนะฮะ โอเค ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเป็นตัวจริงนี่จะไม่ว่าเลยเลยครับ แล้วก็จะพูดอะไรดี อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค ผมเพ้อเองโอ้ย วันนี้มีใครมาเนี่ย น้องฟ้าไม่มานะครับ ถ้าถามน้องฟ้าใครเอ่ย ไม่ใช่แฟนนะครับ อย่าคิดผิดครับ นี่เป็นคู่หัวนะ มาเจอในเซิร์ฟนี่แหละ เจอรู้จักครั้งแรกเซิร์ฟนี่แหละนะ เดี๋ยวว่างๆก็เปิดเซิร์ฟปุ๊บ เน็ตมีปุ๊บ ก็จะเรียกน้องฟ้าให้เขามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ถาวรเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ปรับเป็น OP เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งๆที่เขาไม่อยู่เนี่ยนะ โอเค ซึ่ง ID แท้ยังไม่มี โอเคครับ นี่ก็เป็นตลาดเล็กๆนะครับ ซึ่งเปิดไม่ได้นะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมวันพ่อด้วย ซึ่งเลยไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังให้จัดกิจกรรมนะครับ เขาก็จะมีแลกพวก portal ต่างๆ พวกโน้ตต่างๆ แล้วก็พวกอีเวนต์ต่างๆนะฮะ ให้เอาดอกพุทธรักษามาใช้นะครับ เรามาดูกันอะไรกันหน่อย อีเวนต์นะครับประตูกิจกรรมเข้าไปได้เลย ผมก็ไม่เข้าแล้วกันนะ ก็จะมีแล้วก็โซนขยะนะครับ ซึ่งก็เป็นขยะเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้ยเสียงดังไปเปล่าเนี่ย นะแป๊บหนึ่งโอเค นะครับ ผมพูดเร็วไปเปล่าถ้าพูดเร็วก็ขอโทษด้วยนะครับขออภัยมาในที่นี้ด้วย นะเพราะวันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะครับเหมือนแบบ กูอยากไปศรีธัญญาอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็น ผู้บุกเรือ น้ำตาลนางฟ้าโอเคถ้าถามว่าแก๊สเทียได้จากไหนนะครับไปจาก warp ตรงนู้นนะครับผมซึ่งไปพูดถึงว่าเล่นที่นี่มานานแล้วนะครับมานานสองเดือนไม่สองสัปดาห์เอง นะครับอันนี้อะไรเอ่ยถ้าถามว่าอย่าเห็นว่าเป็นสภากาชาดไทยมาเปิดที่นี่นะครับไม่ใช่ฮะ เป็น admin shop ครับ น่าสนน่าสน admin shop ขายต่างๆนะครับ นี่เขาทำสวยเหมือนกันนะ ครับเป็นขายต่างๆแล้วผมชอบซื้อมาคือของมาขายที่นี่นะครับผู้ฮีโร่ใบ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้อะนะผมไม่รู้นะมันคืออะไรนะผมก็เห็นมันมาตั้งนานละ เห็นมันมาตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพระราช นี่ด้านหลังพระราชวังสวยไหม อันนี้เป็นสถิติคนที่มีตังค์เยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งมีเพื่อนผมไม่เอ่ยไม่มี โอเคไป นะครับอะไรเนี่ย อันดับมาสถิติคนเลย177อันดับในเซิร์ฟเวอร์ตบมือให้เกียรติ ฮะ น่าดูมัน โอเคเราไปเหอะโอ้ชิบหายแล้ว ทำไมถามว่าทำไมฮะ อีวิ่งไม่ได้โอเคน้องขอคัดไปกลับไปบ้านจากคู่ครับโอเคมากันต่อครับหลังจากที่หิวกันมานาน โอเคผมว่าหยิบขนมปังที่บ้านผมมาแล้ว เรามาดูกันต่อนี่เป็นน้ำพุนะครับชอบแอบไปปีนเล่นนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะไม่เปลี่ยนไม่ปีนแล้วนะครับเพราะว่ามัน ไม่รู้ว่านะ อันนี้ฝั่งนี้มาอะไรเอ่ยอันนี้ก็รู้สึกเป็น เขาทำไม่เป็นสารที่หลอกเล่นอย่างนั้นอ่ะมันเข้าไม่ได้หรอกนะครับ อันนี้ก็ทำเป็นเมืองเล็กๆแล้วทำสวยเหมือนกันนะ โอเคนะผมชมไม่ค่อยรอบเมืองเท่าไหร่แล้วนะ อันนี้อะไรเนี่ยไม่เคยเข้ามาเลยตรงนี้ เอาจริงๆ GG อะไรนะรูเพจห้ามเกียร์ในเซิร์ฟเวอร์เด็ดขาดโอ้อันนี้ไม่ต้องอ่านหรอก อ๋อผมก็นั่งหาตั้งนานอะไรเอ่ยเอกชนโอ้มีคุกด้วยอุ้ยชอบมากแจ้งเกียร์ได้ที่ report อีเสร็จ อ่ะต่อครับมาเราเข้าเรื่องเซิร์ฟเวอร์ต่ออ่ะต่อไปนะวันนี้จะเดี๋ยวพาไปชม warp กันดีกว่านะครับสถานที่ต่างๆในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยห้องประชุมประมูลสินค้าว้าวมีแบบนี้ด้วยเฮ้ยเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่ามีอย่างนี้ด้วย โอเคช่างเถอะ อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเจอนะ พอเช่าโอ้หาตั้งนานแรกอะไร โอเคนะครับอันนี้ก็เป็น คุณภาพกันไกลมา โอเคนะครับ พาไป warp กันก่อนอันนี้เป็น warp ของผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งเราจะเข้าไม่ได้แบบนี้เข้าไปดิเห็นไหม Stargate จะสั่งมาว่าห้ามคุณเข้านะครับ นี่เป็นจุด warp โฮโซนต่างๆนะครับ20 30 40นะครับ10 20 30 40 10 20 30 40
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์ เฮ้มึงเนี่ย
ไม่ได้ฟังนานแล้ว โอเค <laughs> นี่คือ warp นะครับ warp วินัดอ้าว IMMAD แป๊บนะแป๊บนะเซฟคู่ครับ สักครู่นะฮะ เพราะวันเพื่อนผมเข้ามาอ่ะนะ เดี๋ยวบอกให้ดูกันวัน cast เกมอยู่ โอเค บอกไปแล้วนะครับ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นัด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 ไปไหนนะนัดนัดนัดฮัลโหล อ้าวหวัดดีสลามบอล นะครับ นี่ก็เป็นตลาดนะฮะ อ้าว ดูมาดูตลาดกันก่อน ผมชอบมาก ปกติคุณจะเห็นตลาดว่าเป็นแบบ อะไรแบบโดมใหญ่ๆใช่ไหมมึงมาดูตลาดที่นี่ คุณจะรู้เป็นตลาด bedrock <laughs> ซึ่งผมเดินเข้ามาก็นะ โอเค กลับ โอเคนะครับ มาเล่นกันได้นะครับ เซิร์ฟนี้นะครับ ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของนะน่าเป็นจริงจังเลยนะ อันนี้เป็นนรกนะ ไม่เอา ไม่อยากไปนะครับวีโซนะปิดแจกไปแล้วนะครับ ผมไปดูแล้ว โอ้ที่โคตรเยอะเลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็น ตีมอนตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปเลยครับ จะมีซอมบี้ตรงนี้นะครับ นี่ซอมบี้ตรงนี้แถวบริเวณนี้นะครับ ตรงนู้น skeleton ตรงนี้อีลูนี่ pig zombie ลงไปอีก pig zombie หน่อยๆก็จะเป็น skeleton อีก big boss นะมันก็แล้วแต่มันจะออกมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็พวกแมงมุมต่างๆข้างบนนะที่คุณจะเห็นว่า มี skeleton Herobrine นะ Herobrine skeleton ออกมาให้คุณได้ชมกันนะ สิ่งหายากของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ skeleton Herobrine นะครับ ไปกันต่อ อันนี้นะครับเป็นทางแจกของฟรี จะแจกของฟรีนะครับ สามารถแจกได้ แจกของฟรีนะครับ ของฟรีก็คือขนมปังของเรานั่นเอง นะครับ เป็นเพลงจีนไปเลยนะครับ ขนมปังของเรา มาปั๊มได้นี่ก็เป็นขาย protect นะ บ้าน มีกฎได้ คุณจะสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณเลยนะครับ100บล็อก วงเล็บไปก่อน100บล็อกนะครับ ตรงไปนู้นนะครับไปเจอตลาดนะครับ ซึ่งของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้ไม่ชี้ว่ามีคนทำตลาดอยู่ ผมก็เลยมาดูจู้จู้อู้หูใหญ่ใหญ่ปีด <laughs> อย่าคิดผิดนะ อย่าไปตัดต่อนะ อย่าไปตัดต่อคำพูด โอเค โอเค นะครับ นั่นนะตลาด ผมไม่ไปละกันนะ ผมรีบอัดนะกลัวเครื่องดับอีกเนี่ย ผมไม่อยากเครื่องดับนะครับ เพราะว่าที่หายไปนานก็เพราะอย่างนี้แหละฮะ เครื่องดับเงียบไปเลย นะครับ นี่ก็เป็นแนะนำต่างๆนะครับ ว่าคุณจะใช้ protect อย่างไรนะครับ อันนี้ก็ขาย protect เหมือนกัน อันนี้นี่นะครับสำคัญมากครับ คุณอยากสนับสนุนเซิร์ฟนี้อย่างดีๆนะครับ คุณก็ donate ที่นี่ได้นะครับ คุณจะเติมเงินที่เว็บของเขานะครับ donate มีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า นะฮะ มาเฟียครับยศนี้คุณหายากนะครับ เติม7วัน50ทู15วัน90 30วัน150 90วัน300นะก็มี Big Boom ด้วยผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะ Big Boom คืออะไรยังไม่รู้เลยนะแต่รู้ว่าแปลตรงตัวก็คือระเบิดอันลูกใหญ่ๆนะครับ อันนี้ นี่อยากเติมอยู่นะเนี่ย <laughs> อยากได้มากเลย creeper เนี่ย ม้า creeper แกะ แกะยืนฉี่ แมว ไก่ วัว ไอ้มันเป็นสีชมพูหมู แล้วก็น้องหมาตัวน้อยๆ นี่เป็นหีบที่ถูกล็อก เอาไปขายได้นะครับ นี่รวยมากเลยนะครับเนี่ยถ้ามี เอาไปแลกดีกว่าเว้ย โอเค กล่องสุ่มสัตว์นะครับ ของสุ่มสัตว์นะครับ <laughs> ใจเย็นฮะ โอเค เอ๊ะ อะไรเนี่ย ฮัลโหล Player VIP do not have permission ฮะ อะไรวะเนี่ย โอเค นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆ ก็เข้าไปได้นะครับ เข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวก citizen นะ อย่าไปทักเขานะครับ ตอนแรกก็เคย เอ้ย ตรง admin shop นะครับ ก็เคยมีคนชื่อนึงชื่อกับมิชิมนะครับ แต่แปลตรงตัวก็แปลว่ามาฝรั่งกุ้งนะ นี่อีเนี่ย อีเนี่ย ไอ้แล้วก็นึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเห็นมันเดินมาบนเซิร์ฟนาน เห็นมันเดินในเซิร์ฟ100 วันแล้วนั่นน่ะ เห็นมันเดินบนเซิร์ฟไม่เคยหยุดเลย เห็นแต่เดินอยู่วนอย่างเงี้ย ตอนแรกก็งง เอ๊ะ จะทักเขาหน่อยสักพัก อ๋อ คิดติดเส้น โอเค เงิบเลย <laughs> เฮ้ย ทำไมแปลกๆมา อะไรอย่างงี้ นะครับ อ่ะ สังเกต อ่ะ เดี๋ยวก่อน ไอคนเมื่อกี้นี้นะครับ ที่ IAIMMAD นะ ที่เป็นรูปหน้าตาสลามสีรุ้งนะ อันนี้เป็นเพื่อนผมเองนะครับ ชื่อนัทนะ ไปทักเขาได้นะครับ ไม่บอกเฟซแล้วกัน โอเค เซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้นะ ส่วนบ้านคุณจะสามารถสร้างได้ประมาณ 100 บล็อก เขตตามที่เขาบอกนะครับ โอเคครับ นั้นขอจบคลิปกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ คุณมีอยากให้ผมอัดเซิร์ฟเวอร์ไหนอีกนะครับ แจ้งมาได้นะครับ ที่ Facebook ของผมจะแปะไว้ที่ข้างล่างนะครับ โอเคครับ นั้นขอให้คุณเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์และเล่นอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เย้ ฟูดีฮิโร่บาย เย้